สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพวันนี้จะพูดถึงเรื่องคดีเช่าซื้อ แล้วก็เรื่องการคืนรถไฟแนนซ์แล้วก็การถูกฟ้องส่วนต่าง แล้วก็เทคนิคในการสู้คดี นะครับ วันนี้นะครับมีข่าวดีมีคำพิพากษาฎีกาที่ 2899/2567 ศาลฎีกาตัดสินดีมากนะผู้เช่าซื้อค้างค่างวด1งวด ผ่อนไม่ไหวก็เลยเอารถไปคืนไฟแนนซ์ นะครับนะแล้วก็ไฟแนนซ์ก็รับรถไปพอหลังจากนั้นไฟแนนซ์เอารถไปขายทอดตลาด ขายเสร็จแล้วไฟแนนซ์บอกขาดทุนก็เลยมาฟ้องส่วนขาดราคาหรือภาษาชาวบ้านเรียกส่วนต่าง ศาลฎีกาพิพากษายกฟ้อง โดยศาลฎีกาบอกว่าการที่ นะผู้เช่าซื้อเนี่ยค้างค่างวด1งวด แล้วก็เอารถไปคืนไฟแนนซ์ยังไม่ได้เลิกสัญญา ไฟแนนซ์ก็สมัครใจรับมอบรถคืน ดังนั้นเท่ากับว่าทั้งสองฝ่ายนั้น ตกลงกันเลิกสัญญาโดยปริยาย นะครับดังนั้นเมื่อขายทอดตลาดได้เงินขาดทุนก็จะไปฟ้อง นะครับผู้เช่าซื้อเรียกค่าส่วนต่างไม่ได้ นะครับนะฎีกานี้เป็นประโยชน์มากนักนะครับใครที่โดนฟ้องเรื่องคดีเช่าซื้อเนี่ย ท่านไปติดต่อทนายใกล้บ้านท่านนะครับจ้างทนายเขียนคำให้การสู้คดีลักษณะแบบที่ผมว่าเนี่ยเสียค่าทนาย 3,000 5,000 อะไรใกล้ๆบ้านท่านบ้านท่านอยู่ตรงไหนท่านก็จ้างทนายเขียนคำให้การเลย แล้วก็สู้คดีครับ ไม่จำเป็นต้องเอาทนายไปศาลแล้วครับคดีพวกเช่าซื้อในคดี ง่ายๆนะครับเป็นคดีเล็กๆน้อยๆเลยสมัยนี้คดีประเภทเช่าซื้อค้ำประกันเนี่ย เราสามารถไปจ้างทนายเขียนคำให้การสู้คดีแล้วเราไปสู้เองก็ได้ เนี่ยไฟแนนซ์เช่าซื้อเช่าทรัพย์อะไรเนี่ยคดีง่ายๆบัตรเครดิตบัตรเงินด่วนเนี่ยนะจ้างทนายแถวบ้านเนี่ยดำเนินการได้เลยฟ้องร้องได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เราค้างค่างวดแต่ยังไม่ได้มีการบอกเลิกสัญญา นะครับค้างค่างวดเมื่อเดียวเราก็ผ่อนไม่ไหวเอารถไปคืนมันก็จบกันครับ พอคืนเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปเพราะนั้นไฟแนนซ์จะมาฟ้องเรียกค่าส่วนต่างได้ไหมครับไม่ได้จ้า นะศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้วนะ ฎีกาเลขที่ 2899/2567 เป็นไงฟังอาจารย์เดแล้วได้ประโยชน์ไหมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์ด้วยจุกรูจุกรูไปละจ้า